ชอบแล้ว
สวัสดีค่ะ
เนาะ
ตอนนี้
สวัสดีค่ะยังคะน้องพันธุ์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรเอ่ยคะ
สวัสดีค่ะกินหมา
เออวันนี้กินส้มตำ
ครับไปกินส้มตำ
กินส้มตำเหรอคะที่ร้านอะไรบังอะไร
สวัสดีค่ะร้านเรือเปิดได้แล้วครับ
ว่าจะมาฮะ
ไปเรือแล้วคร
สวัสดีวันัแม่ค่ะ
บ
สวัสดีวันแม่
สวัสดีวันแม่อ่ะ
ดูไปเรือ
สวัสดีค่ะคุณลูกๆ
ไป
แล้ว
หลานๆ
หา
ครับ
ค่ะ
เกี่ยวจุ๊บ
ไปเรือ
<laughs>
โอ้ยเมา
สวัสดีวันแม่
สวัสดีค่ะ
วันแม่ที่จริงวันแม่นี่วันของแม่เองนี่วันที่20นะ20 พฤศจิกา
พอละ ไม่เอา
22
วันนี้วันแม่วันราชินี
12
อ่า
ถ้าวันแม่แห่งชาติ
ได้แล้ว
ว่าไง
นั่นมันที่
ยานก
อ่า
12
เย้เย้
อ่ะคุณแม่กล่าวอะไรกับคุณลูก
วันนี้วันแม่
เย้
หน่อย
จ้า
สำหรับปีนี้นะ
ไม่เอาไม่เอา
ก็อยากจะให้ลูก
ม
ยะ
หาย
ี
ไม่
ป่วย
ยะยะไม่
ซาลือ่านแล้วไป
แล้วก็ขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็แล้วกัน
ไป
โห
เนาะ
โยน
เหมือนกับ
ค่ะ
ขอในใจมาทุกวัน
อุ้ย
เอ้ย พัง
อย่าแตะ
ขอมาทุกวันเลยแต่ว่า
ลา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 สิลาดีดี
นี้ถ้าวันแม่ก็ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองลูกขอพระเจ้าดูแลลูก
เอ๊ เอา
ให้ลูกหายป่วยนี่คือสุดยอดปรารถนาแล้วล่ะค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เอ่happy วันแม่นะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
บายบา
ย
ย ว้าย จ้าว้ายมี